เรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้ฟังต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของเกม JRPG ซีรีส์หนึ่งที่ผมได้ยินผ่านหูมาเยอะมาก โดนป้ายยามาก็ไม่น้อย แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดใจเล่นเกมนี้จริงจังสักทีหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ไม่รอดครับ และใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงซีรีส์ Tales และคลิปนี้ผมพี่ปล้องกับน้องปลื้มจะมารีวิวเกม Tales of Arise เกมเนี่ยจะกล่าวถึงเรื่องราวหลังสงคราม 300 ปี ของดวงดาวที่มีชื่อว่าเรนาและแดนาดวงดาวแดนาเนี่ยคือดวงดาวที่พ่ายแพ้ต่อสงครามทำให้ตลอด 300 ปีที่ผ่านมาประชากรบนดวงดาวแดนาเนี่ยต้องกลับกลายเป็นทาสพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นทาสบนดวงดาวแดนาซึ่งเป็นคนที่ลืมอดีต ลืมแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ พร้อมกับต้องสวมหน้ากากเหล็กที่ถอดไม่ได้อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากดาวเรนาทั้งสองคนมีจุดมุ่งหมายหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตนเองทำให้เรื่องราวการดิ้นรน เพื่อไขว่คว้าอิสรภาพ การเดินทาง มิตรภาพได้ถือกำเนิดขึ้น การเล่าเรื่องของเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมาแน่นมากๆ ยิ่งเป็นช่วงที่ตัวละครอธิบายความรู้สึกนะโอ้โหนั่งแปลนั่งฟังกันเพลินๆเลยครับ 10-15 นาทีต่ออีเวนต์นะฮะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ พวกอีเวนต์สำคัญสำคัญเนี่ยถ้าคุณเผลอกดข้ามหรือว่าไม่มีเวลาดูเนี่ย คุณสามารถที่จะไปดูย้อนหลังในระบบตั้งแคมป์ของเกมได้ในตอนหลังด้วย ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว role playing game แบบญี่ปุ่น หรือที่เราเรียกกันแบบย่อๆว่า JRPG ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีระบบเลเวลของตัวละคร มีระบบการต่อสู้ที่เข้าใจได้ไม่ยาก มีระบบ skill panel ที่ใช้อัปเกรด skill ต่างๆ มีระบบ craft อุปกรณ์ มีระบบตั้งแคมป์ทำอาหารแต่งตัวละคร มี quest รองให้รับ มีมินิเกมเลี้ยงสัตว์และตกปลาด้วยนะ ที่ผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูเยอะนะ แต่พวกเราไม่ต้องกังวลเลยครับ เกมนี้มี tutorial ที่บอกเราทั้งหมดเลยทีเดียว คราวนี้จากระบบทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย จุดหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือ quest รองเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่ามากๆ ทั้งค่าประสบการณ์แล้วก็สกุลเงินในเกม ส่วนพวกมินิเกมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเสียเวลาไปฟรีๆ อย่างเช่นการตกปลาเนี่ยคุณจะได้เงินในเกมไปด้วย แล้วก็วัตถุดิบด้วยนะ แบบเราตกปลามาทำอาหาร ปลาเหลือก็ขาย เรื่องงานภาพกับงานเพลงเนี่ยเป็นสไตล์แอนิเมชันญี่ปุ่นเลยครับ งานฉากงาน artwork ต่างๆเนี่ยผมรับได้นะ ไม่รู้สึกขัดใจอะไรเลยสำหรับผมที่ทั้งนั่งอ่านทั้งนั่งแปลเนื้อเรื่องเนี่ย การเล่นรอบแรกของผมเนี่ยทั้ง quest หลักและ quest รอง ฟาร์มของด้วยเนี่ยเอาเวลาผมไป50ชั่วโมงนิดๆซึ่งสำหรับผมมาถือว่าผมรับได้นะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ เพราะว่า50กว่าๆชั่วโมงเนี่ยผมยังทำ quest รองไม่หมดเลยด้วยนะคุณผู้ชมเพราะงั้นคือถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเนี่ยผมว่าเกมนี้คุ้มนะ
พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยย้ำอีกครั้งว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยสัมผัสกับประสบการณ์ของเกมซีรีส์นี้เอางี้ในฐานะที่พี่ปล้องเพิ่งมาเล่นเกมภาคนี้เป็นภาคแรกแบบเต็มๆเนี่ยสรุปมาเลยดีกว่าว่าถ้าใครที่แบบไม่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้แล้วสนใจอยากจะหันมาเล่นเนี่ยพี่ป้องจะแนะนำยังไงให้แบบเอ้ยซื้อดีไม่ซื้อดีอะไรเงี้ยจะแนะนำเขายังไงดี
พอพูดงี้แล้วเนี่ยพี่สรุปเป็นแบบนี้ละกันให้คุณผู้ชมที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเนี่ยลองหาจุดร่วมประมาณนี้ละกันครับอย่างแรกก็คือแนวเกมเลยถ้าเป็นคนชอบเกมแนว JRPG ที่มีเนื้อเรื่องดีๆนะผมแนะนำ 2. เกมเนี้ยมันไม่ได้ฟาร์มหนักอย่างที่ทุกคนคิด 3. มินิเกมอ่ะสนุกระบบทำอาหารก็สนุกแต่อย่าพลาดกดเมนูอาหารตอนดึกๆแล้วกัน 4. ชอบแต่งตัวคือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราเอามาปู้ยี่ปู้ยำได้แถมชุดก็ไม่เปลี่ยนใน cut-in กับอีเวนต์ของเกมด้วยนะ 5. อันเนี้ยความชอบส่วนตัว ผมว่าเพลงเพราะถ้าคุณผู้ชมชอบงานเพลงจากเกมจากอนิเมะนะผมว่าน่าโดนในมุมมองของผมที่ชอบเกมแนว JRPG อยู่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่า Tales of Arise จะเป็นภาคแรกของซีรีส์นี้ที่ผมได้เล่นนะผมรู้สึกว้าวนะเพราะงั้นคือถ้ามีจุดร่วมคล้ายๆกันกับที่ผมบอกไปอ่ะผมอยากให้ลองแต่ถ้าใครยังลังเลอยู่นะจะรอลดราคาก็ได้แต่ผมยังยืนยันนะจนท้ายที่สุดเลยว่าน่าลองเล่นนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับก่อนจะจากกันไปผมคงต้องขอร้องนะครับการกดไลค์การ Subscribe และการแชร์ของพวกคุณเนี่ยเป็นการช่วยเหลือพวกเราสองพี่น้องนะครับมันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับพวกคุณแต่สำหรับพวกเรามันคือกำลังใจและมันมีค่ามากๆสำหรับพวกเราเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนกับคำพูดทิ้งท้ายเดิมๆว่า
รุยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ